ครับมีเสียงดังนะครับ เวฟ ร้อยไอ เสียงดังมากนะครับแก้เสียงดังกันนะครับ โซ่เราลิ้น ยางกดไม่แตก เฟืองปั่นปั๊ม ดูด้วยตาเปล่ายังไม่ชัดเจนนะว่าฝันลมหรือเปล่าแต่ก็ดู เผินๆก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่าโซ่สุดนะครับโซ่สุด ก็บอกดันโซ่ ดันไม่กลับ ก็ใช้ได้อยู่ ว่าโซ่นี่ยันนี่เลยเห็นไหม แล้วก็ วาล์วห่างมาก เช็ควาล์วเปลี่ยนโซ่เราลิ้น ยางกิ้งแตกหรือเปล่าไม่รู้นะ มาดูยาง กิ้งกันนะครับแตกหรือเปล่า โอ้เรียบร้อยเลยครับลูกปืนครับ ลูกปืนก็แตกนะ นี่เห็นไหม ปืนแคมแตกด้วยนะครับ ว่าดังน่าดูนะ ปืนแคมก็แตก นี่นะครับ ดูสาเหตุแล้ว ปืนแคมโซ่เราลิ้น เดี๋ยวดูยาง กิ้งนะแตกด้วยหรือเปล่า ครับหลังจากที่ใช้น็อตเบอร์สิบสองใส่เข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะต่อออกมานะแตกแตกคาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม แตกเลยแตกคา เรียบร้อยเลย ว่า วาล์วทำไมถึงห่างผิดปกติว่าตัวนี้มันหนีได้นะ นี่นะครับ มีเศษไหมเศษนี่ร่วงมาข้างล่างเต็มเลยนะ แล้วก็จะเปลี่ยนสามอย่างนะ ปืนแคมเบอร์ ตัวนี้นะโฟกัสนะ หกเก้าศูนย์สี่ อันนี้โซ่เราลิ้นเก้าสิบข้อ แอร์ศูนย์นะครับ อันนี้ ยางกิ้ง กระบอกนั้นโซ่ไม่เสียยางกดไม่เสียเฟืองปันปั๊มไม่เสียไม่เปลี่ยน เปลี่ยนประเก็นจานไฟเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะเงียบไหมครับก็แกะ ด้านข้างออกนะครับกัน กันฝุ่นออก แกะออกนะครับว่ามันอยู่ด้านในเดี๋ยวน้ำมันเข้าไม่ได้นะ มาดูกันนะครับว่าจะเงียบหรือเปล่านะ ประกอบไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะเศษเก่า เรียบร้อยแล้วนะครับ